สวัสดีค่ะกลับมาพบกับจินและเพจ Jinny Marketing นะคะ เพจที่จะนำความรู้สาระดีๆ มาช่วยให้คนทำธุรกิจนะคะ มียอดขายเพิ่มขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ จินจะมาแนะนำวิธีในการทำโพสต์ขายของทุกคนนะคะว่า ห้า สิ่งที่ต้องรู้ค่ะ ถ้าเราอยากทำโพสต์ขายให้ลูกค้ารัก และอยากซื้อกับเรา เพราะหลายๆ คนทำโพสต์ขึ้นมาแล้วเนี่ยติดที่ลูกค้าเนี่ยไม่ทักไม่คอมเมนต์นะคะ ฟังคลิปนี้แล้วเราจะได้เคล็ดลับดีๆค่ะ สำหรับคนที่ทำธุรกิจออนไลน์หรือขายของบนแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะ จินอยากจะบอกทุกคนว่าการที่เราทำโฆษณาไปเนี่ยไม่ใช่เราจะทำแบบไหนก็ได้ แค่ให้ถึงมือลูกค้านะคะ แต่เราต้องทำแล้วทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดการตอบสนองบางอย่าง หรือว่าเกิดปฏิกิริยาบางอย่างนะคะ เพื่อที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยอยากเข้ามาซื้อเราหรือว่าสนใจเรามากขึ้นนะคะ ฉะนั้นเนี่ยการที่เราเขียนอะไรก็ได้หรือไม่ได้ตั้งใจเขียนเนี่ยมันเลยทำให้เราเนี่ยเข้าไม่ถึงลูกค้า หรือแม้กระทั่งเราโปรโมทไปก็จะสูญเสียค่าโฆษณาเปล่าๆ ฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะคะจินอยากให้ทุกคนเนี่ยลองคิดตามนะคะว่าบนแพลตฟอร์มออนไลน์ที่เราโปรโมทกันทุกวันเนี่ยเราคิดว่าต่อวันเนี่ยมีการส่งโพสต์โฆษณาเนี่ยค่ะไปหาลูกค้าอยู่กี่โพสต์ต่อวันนะคะ อาจจะให้เวลา สาม วิในการคิดค่ะ โอเคนะคะ หลายๆคนอาจจะตอบมาว่าหลักหมื่นหลักแสนนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมีเป็นล้านโพสต์ต่อวันนะคะ ที่อยู่บนโซเชียลนะคะ จึงไม่ต้องแปลกใจเลยค่ะว่าทำไมเวลาที่เราเขียนโพสต์ไปแล้วมันไม่น่าสนใจเขียนไปแล้วลูกค้าเนี่ยไม่ได้ตอบสนองเราเนี่ยเพราะว่าลูกค้าบนโซเชียลเนี่ยค่ะเขาบอกว่ามีสมาธิที่สั้นลงจุดโฟกัสนะคะที่หลากหลายจนไม่สามารถที่จะกดหรือดูได้ทุกโพสต์ที่เขามองเห็นแต่จะมีบางโพสต์ที่เขาสนใจฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะคะห้าสิ่งที่ต้องรู้นะคะในการทำโพสต์เนี่ยจะทำให้ทุกคนเนี่ยทำโพสต์ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นและทำให้ลูกค้าเนี่ยอยากคลิกเรามากขึ้นนะคะ ข้อแรกนะคะให้เราพูดหรือเราเขียนนะคะคอนเทนต์เนี่ยเหมือนกับเรากำลังคุยกับลูกค้านะคะ เวลาที่เราคุยกับลูกค้าเนี่ยมันจะแตกต่างกับการที่เราบอกเล่าใช่ไหมคะเพราะว่าการที่เราคุยกับลูกค้าเนี่ยมันเหมือนเรารับรู้ปัญหาเรารับรู้สถานการณ์ปัจจุบันหรืออาการของเขานะคะจินขอยกตัวอย่างเช่นวันนี้จินจะขายสินค้าบำรุงข้อเข่าจินอาจจะไม่ได้พูดว่าอุ้ยแคลเซียมประสิทธิภาพสูงนะคะคอลลาเจนอย่างดีแต่จินอาจจะเกริ่นว่าเวลาเดินขึ้นบันไดกุมเข่าเป็นพักๆเพราะมีอาการปวดและรู้สึกเลยว่าเข่าเนี่ยเคลื่อนไหวลำบากนะคะเวลาลูกค้าได้ยินอย่างนั้นเนี่ยเมื่อลูกค้าเนี่ยมีอาการแบบเดียวกัน ลูกค้าจะหันมาอ่านหันมาฟังนะคะเพราะว่ามันเป็นอาการของเขาเราได้รับรู้ปัญหาเราได้พูดคุยเหมือนกับสิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่นะคะเราจะได้รับความสนใจมากขึ้นหรือบางครั้งเราขายตัวบำรุงผิวนะคะบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าช่วยในการบำรุงผิวล้ำลึกบางทีเนี่ยลูกค้าเขาไม่สนใจหรอกค่ะเพราะว่าไม่ว่าแบรนด์ไหนเนี่ยก็เคลมหรือพูดว่าบำรุงผิวได้ดีบำรุงผิวได้กระจ่างใสแต่ว่าถ้าเราพูดถึงปัญหาเราอาจจะบอกว่าแต่เดิมเนี่ยแต่งหน้าเนี่ยติดทนหรือว่าตื่นขึ้นมาหน้าฉ่ำแต่ทุกวันนี้แต่งหน้าแค่หนึ่งชั่วโมงก็หลุดออกหมดแล้วรู้เลยว่าหน้าแห้งมากนะคะหรือผิวเนี่ยหยาบกร้านนะคะมันทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าปัญหาเนี่ยเขากำลังเผชิญอยู่ฉะนั้นเมื่อไรก็ตามที่เรารู้ใจหรือว่ารู้ปัญหาของลูกค้าเนี่ยจะทำให้ลูกค้าเนี่ยหยุดอยู่ที่โพสต์เรานะคะแล้วก็ได้รับรู้ถึงนะคะการที่เราเข้าใจลูกค้าหรือว่าเราเนี่ยเอาใจใส่ลูกค้านะคะฉะนั้นโพสต์แบบนี้จึงเป็นโพสต์ที่ทำให้นักการตลาดหลายๆคนได้รับผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนะคะสำหรับใครที่สามารถเปลี่ยนแปลงหรือว่าเอาเทคนิคนี้ไปปรับใช้แค่ข้อเดียวเนี่ยจินเชื่อว่าประสิทธิภาพในการเขียนคอนเทนต์หรือว่าโพสต์ขายของเราเนี่ยก็เพิ่มขึ้นแล้วนะคะสองนะคะเราต้องบอกในโพสต์เลยว่าลูกค้าของเราคือใครนะคะ เพราะหลายๆ ครั้งเวลาที่เราเลื่อนผ่านนะคะลูกค้าเนี่ยเขาก็จะอ่านหรือว่าดูแค่เผินๆเท่านั้นไม่ได้สนใจหรือโฟกัสอะไรเป็นสำคัญแต่เมื่อไหร่มันมีคำที่ระบุถึงตัวตนเขานะคะหรือระบุถึงปัญหาของเขาที่ชัดเจนจะทำให้เขาหยุดอยู่ที่โฆษณามากขึ้นอย่างเช่นนะคะคำที่เราเอามาใช้ในการเขียนโฆษณานะคะเราจะระบุไปเลยว่าสำหรับคนที่ใครที่สำหรับผู้ที่หรือว่าการดูแลฉบับจุดๆๆนะคะเพื่อเติมนะคะบุคลิกของเขาปัญหาของเขาหรือว่าตำแหน่งงานอาชีพอะไรก็ตามนะคะที่สามารถที่จะระบุทำให้เห็นตัวตนของลูกค้าแต่ให้ระวังนิดนึงค่ะว่า Facebook เนี่ยเขาไม่ให้ระบุลักษณะอ้วนผอมนะคะขาวดำสูงต่ำนะคะหรือลักษณะสีผิวเชื้อชาติต่างๆฉะนั้นเนี่ยเราสามารถระบุเป็นในเรื่องของการดูแลลูกการดูแลผิวหรือว่ากลุ่มปัญหาคนที่มีปัญหานะคะในการดูแลผิวคนที่มีปัญหาเส้นผมคนที่มีปัญหาข้อเข่าแบบนี้เราสามารถระบุได้นะคะเพื่อที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้ว่าโอเคเรากำลังคุยกับเขานั่นเองค่ะสามนะคะสื่อนั้นจะต้องเพิ่มการอธิบายหรือเพิ่มความเข้าใจให้กับลูกค้าค่ะ เพราะหลายๆ ครั้งเนี่ยเวลาเราขายสินค้าแล้วเรามี product มาตั้งไว้ แต่ว่าในบริบทหรือว่าภาพประกอบเนี่ยไม่ได้อธิบายหรือไม่ได้สื่อว่าสินค้าตัวนี้มันให้ประโยชน์เกี่ยวกับอะไรนะคะ ฉะนั้นการที่เราทำสื่อให้สอดคล้องหรือว่าการจัดบริบทโดยรวมของภาพแล้วเนี่ยมันจะต้องสื่อสารนะคะทำให้ลูกค้าเข้าใจแล้วอยากคลิก เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเวลาเขาเห็นนะคะ ถ้าเป็นสินค้าเกี่ยวกับเด็กเนี่ยเราอาจจะต้องเห็นหมอนเห็นของเล่นเห็นที่นอนเด็กนะคะ หรือว่าสินค้าที่เกี่ยวกับวัยทำงาน อาจจะต้องเห็นโต๊ะทำงาน กองเอกสารนะคะ หรือว่าเราเป็นสินค้าเกี่ยวกับผู้หญิงความสวยความงามเนี่ยอาจจะต้องมีรูปผู้หญิงผิวพรรณดีนะคะ ให้เขาได้มองเห็นว่าเนี่ยสินค้าเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับอะไรนะคะ เพื่อที่จะทำให้กระตุ้นอารมณ์ของลูกค้าได้มากขึ้น แล้วทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกเลยว่าสินค้าตัวนี้กำลังโน้มน้าวเขาอยู่หรือว่ากระตุ้นอารมณ์เขาอยู่นั่นเองนะคะ ฉะนั้นบางคนเนี่ยเขียนแคปชั่นดี แต่ว่าสื่อที่นำมาใช้นะคะ ไม่ได้สอดคล้องกันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยยังไม่ประสบความสำเร็จในการเขียนโพสต์ขายหรือยังไม่ได้กระตุ้นให้ลูกค้าอยากซื้อนะคะสี่ค่ะก็คือรายละเอียดของโพสต์เนี่ยจะต้องกระชับและพอดี บางคนถามว่าการเขียนคอนเทนต์ทุกวันนี้จะต้องสั้นหรือยาว จินต้องตอบอย่างนี้ค่ะว่าสั้นก็ได้ยาวก็ได้ ถ้าลูกค้าอ่านแล้วลูกค้าชอบ ฉะนั้นถ้าเราไม่รู้ว่าเขียนแบบสั้นหรือเขียนแบบยาว ลูกค้าเนี่ยจะชอบมากกว่ากันอาจจะทำทั้งสองแบบ หรือค่อยๆ test ไปนะคะ เขียนออกมานะคะ แล้วเอาไปทดสอบอาจจะมีการตัดคำลงหรือเพิ่มคำบางคำขึ้นนะคะ แต่สุดท้ายเมื่อเราทำไปเรื่อยๆนะคะคอนเทนต์หรือรายละเอียดในการให้ลูกค้าเนี่ยจะมีความกระชับมากขึ้น การที่ลูกค้าอยู่บนออนไลน์ค่ะ เขาจะไม่ได้ต้องการหาข้อมูลที่เยอะเกินไป หรือข้อมูลที่น้อยเกินไป แต่เขาต้องการข้อมูลที่พอดี ฉะนั้นเนี่ยการที่เรานะคะทำมามากพอหรือมีประสบการณ์มากพอเราจะรู้ว่าคำว่าพอดีของโฆษณาของเราเนี่ยคือเท่าไหร่ ลูกค้าเนี่ยถ้าเขาอ่านข้อความที่เยอะเกินไป บางคนอ่านไม่ถึงเจ็ดบรรทัดนะคะ พออ่านไม่ถึงเจ็ดบรรทัดเนี่ยลูกค้าก็จะไม่ได้ข้อมูลครบนะคะ ถ้าเกิดเราอธิบายข้อมูลมากเกินไป หรืออาจจะยังไปไม่ถึงโปรโมชั่นของเรา แต่บางคนใส่ข้อมูลน้อยเกินไป ไม่บอกราคาไม่บอกรายละเอียด ลูกค้าเนี่ยมีเวลาจำกัดเร่งรีบนะคะ เขาอาจจะไม่ได้มาดูทั้งหมดนะคะ หรือว่าเขาอาจจะไม่เข้าไปตามที่เราบอก หรือบางคนบอกลูกค้าว่าขอรายละเอียดเพิ่มเติมทักแชท บางทีลูกค้าเนี่ยในการตัดสินใจบนโซเชียลเนี่ยเขาอยากดูรายละเอียด เบื้องต้นขั้นต้นก่อนที่จะทักเข้าไปสั่งซื้อนะคะ หรือว่าทักเข้าไปสอบถามเพิ่มเติมเพื่อเป็นการ confirm ฉะนั้นเนี่ยด่านแรกเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องระบุลงไปคือสินค้าคืออะไร ตอบโจทย์ใครราคาเท่าไหร่มีโปรโมชั่นไหมสั่งซื้อยังไงอันเนี้ยอาจจะต้องเพิ่มเข้าไปให้ครบก่อนสำหรับใครที่มีลูกเล่นนะคะหรือว่ามีความชำนาญในการเขียนแบบไหนก็ค่อยลองเขียนเพิ่มเติมจากตัวประกอบหลักนะคะข้อห้าก็คือมีช่องทางในการตัดสินใจซื้อที่ชัดเจนค่ะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเวลาเขาอยากซื้อแล้วเนี่ยเขาไม่ต้องการขั้นตอนการซื้อที่มันซับซ้อนคลิกแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็สามารถ confirm หรือว่าบอกผู้ขายนะคะว่าฉันเนี่ยตัดสินใจซื้อแล้วถ้าใครทำเซลเพจนะคะไว้รองรับการขายเนี่ยก็จะเพิ่มโอกาสในการขายเพราะว่าลูกค้าเนี่ยติ๊กแค่หนึ่งปุ่มนะคะก็สามารถยืนยันการซื้อได้เลยหรือบางคนปิดการขายที่แชทเนี่ยก็จะต้องมีระบบนะคะการรองรับลูกค้านะคะแบบมีออเดอร์นะคะขึ้นมานะอย่างเช่นเขาเรียกว่าระบบ ซี เอฟ Order นะคะหรือว่าถ้าใครเนี่ยมีระบบที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยสั่งซื้อได้แบบ automation นะคะก็จะง่ายขึ้นหรือว่าถ้ามีแอดมินแอดมินเองเนี่ยก็จะต้องตอบไวตอบกระชับถึงจะปิดลูกค้าได้ฉะนั้นเนี่ยช่องทางในการปิดการขายจึงมีความสำคัญมากๆและทำให้ลูกค้าเนี่ยซื้อเรานั่นเองนะคะหลายๆครั้งบางคนทำโพสต์มาดีทำโฆษณามาเยอะแต่ตอนสุดท้ายค่ะมาตายตอนที่ลูกค้าเนี่ยปิดการขายนะคะฉะนั้นเนี่ยช่องทางในการปิดการขายต้องชัดเจนต้องคมและต้องไวนะคะเพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยได้ซื้อทันเวลานะคะฉะนั้นใครที่มีออเดอร์เยอะๆอาจจะลองไปใช้ระบบหลังบ้านที่มีการ ซี เอฟ ใต้ออเดอร์นะคะหรือว่าใครไลฟ์สดเนี่ยก็ต้องใช้แบบ ซี เอฟ หรือว่าใครขายสินค้าที่ไม่ได้มากมีแอดมินแอดมินอาจจะต้อง standby หรือตอบให้ไวนะคะเพราะหลายๆ ครั้งเนี่ยสามนาทีห้านาทีลูกค้าก็ออกไปจากเพจเราแล้วแล้วก็ไม่กลับมานะคะใครที่ทำโพสต์ขายแล้วลูกค้ายังไม่สนใจหรือว่าการขายยังเป็นไปได้น้อยอยู่จินอยากให้ลองปรับห้าข้อนี้นะคะก็คือหนึ่ง เขียนเหมือนคุยกับลูกค้าให้เอาใจใส่อาการปัญหาสถานการณ์ของลูกค้านะคะสองนะคะก็คือบอกว่าลูกค้าของเราเนี่ยคือใครนะคะเราต้องระบุไปด้วยนะคะว่าสำหรับคนที่ใครที่นะคะหรือว่าผู้ที่นะคะซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถระบุอาการนะคะหรือว่าระบุกลุ่มอาชีพของลูกค้าเนี่ยสามารถระบุได้นะคะสามนะคะสื่อเราเนี่ยจะต้องชัดเจนโน้มน้าวลูกค้านะคะสร้างบริบทเนี่ยให้ลูกค้าคอยตามสี่นะคะรายละเอียดครบถ้วนแต่กระชับนะคะเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยดูข้อมูลได้อย่างเบื้องต้นครบถ้วนก่อนตัดสินใจนะคะห้าก็คือช่องทางจะต้องปิดการขายได้อย่างรวดเร็วนะคะถ้าใครครบห้าข้อนี้นะคะจินเชื่อว่าลูกค้าเนี่ยจะรักในโพสต์ขายเรานะคะแล้วก็อยากซื้อกับเรานะคะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยการทำโพสต์ขายเนี่ยมันไม่มีสูตรตายตัวสิ่งที่สำคัญคือเราต้องเขียนออกมาแล้วเอาไป test เอาไปทดสอบว่าลูกค้าเนี่ยซื้อไหม ลูกค้าคลิกไหมสนใจไหม และบางครั้งคำถามใต้โพสต์ที่เป็นโพสต์ขายก่อนหน้านี้ อาจจะชี้ทางนะคะว่าในอนาคตหรือว่าโพสต์ขายครั้งถัดไปเนี่ยเราจะต้องใส่ข้อมูลอะไร ฉะนั้นคนที่ทำน้อยเนี่ยอาจจะไม่เจอสูตรที่ดีที่สุด แต่ใครที่ทำมากเนี่ยจะสามารถค้นพบสูตรที่ดีที่สุดของตัวเองได้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจินก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองเอาไปใช้แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนทำธุรกิจทุกคนนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ชอบสาระแบบนี้ไหมคะ จินจะมาแบ่งปันทุกอย่างที่จินรู้ให้ทุกคนได้ทราบอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ธุรกิจของคุณเติบโต อย่าลืมกดติดตามทั้งช่อง YouTube และ Facebook จะได้ไม่พลาดนะคะ